ค่าต่างๆ และสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ระบุมาบนตัวถังของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วมีค่าอะไรบ้าง เบรกเกอร์ตัดไฟรั่วในภาพตัวอย่างนี้ ยี่ห้อ Safety Cut เป็นประเภท RCCB หรือประเภทที่มีคุณสมบัติในการตัดไฟรั่วอย่างเดียวนั่นเอง สัญลักษณ์ตรงนี้ก็จะเรียกว่าไดอะแกรม ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว ที่มีลักษณะการทำงานเป็นแบบ วี ดี หรือแบบ วี ไอ แล้วก็จะเป็นตัวบ่งบอกด้วยว่าสายไฟด้านไฟเข้าอยู่ด้านบนหรืออยู่ด้านล่าง แล้วก็จะบ่งบอกด้วยว่าขั้ว L อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา ขั้ว N อยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา ในส่วนนี้ก็จะเรียกว่าค่า ไอ เอ็น ซี ของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว ค่า ไอ เอ็น ซี ก็หมายถึงค่าความสามารถในการทนกระแสลัดวงจรสูงสุดในช่วงระยะเวลาหนึ่งนั่นเอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องตัดไฟรั่วครับ ก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเป็นเครื่องตัดไฟรั่ว หรือเป็นเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว Type เอ ซี ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมาตรฐานในการผลิต ซึ่งเป็นมาตรฐานมอกของประเทศไทยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมาตรฐานในการผลิตเช่นเดียวกันครับ แต่เป็นมาตรฐานในการผลิตสากลที่เรียกว่ามาตรฐาน ไอ อี ซี นั่นเอง ส่วนตรงนี้เป็นค่า I delta M หรือค่า ไอ เอ็ม ของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่ว ค่า I delta M หมายถึงค่าความสามารถในการตัดกระแสลัดวงจรลงดินสูงสุดของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้นั่นเอง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นค่าแรงดันใช้งาน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นค่าพิกัดกระแสรั่วไหล ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นค่า ไอ เอ็น หรือค่าพิกัดกระแสใช้งานต่อเนื่องสูงสุดของเบรกเกอร์ตัดไฟรั่วตัวนี้นั่นเอง